วันนี้แม่ต้อยได้เข้าสวนเด้อค่ะเด้อแม่ต้อยเข้าสวนผ้ามา อ่า ห่อหมักสีดา หมักสีดาหรือว่าหมักฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ที่สวนแม่ต้อยนะคะ สีดาลูกดกพี่น้องจ้ะเบิ่ง หมักสีดาพันธุ์พันธุ์ใหญ่ล่ะ อันนี้พันธุ์ใหญ่แต่ไม่ใช่พันธุ์ไร้เมล็ดเด้อค่ะเด้อเป็นพันธุ์ใหญ่ มึงดูล่ะพี่น้องเป็นปลุ่มเป็นปลุ่มอยู่ มึงดูดกคักอีหลี ปีกายบ่ดกเด้ ไม่ปีนี้ดกคักว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหน่วยนู่น
ดกตัว เพิ่นเออ
เครื่องหนึ่ง
ดกมากเลยอ่ะปีนี้อ่ะ ดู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 เพิ่น สิห่อไว้บ่นี่ติ ถุงจะพอไหมเนี่ย ห่อไว้เนาะกันเนาะเนี่ย ห่อไว้ห่อไว้มึงดูแซงละสามหน่วยบ่โลด เออ โพดโพแล้ว
อันนี้แห้งหก
ฮะ
อันนี้แห้งหก
อืมห่อไว้ เพื่อไม่ให้แมลงเข้ามารบกวนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคุณเด้อ มึงดูล่ะค่ะมึงดูค่ะมึงข้างล่าง มึงนะ ดกคักดกนี่ <laughs> ที่บ่นอนที่ขี้ดินบุตรยามใหญ่มา เนี่ย ต้นบ่ใหญ่เดิพี่น้องต้นบ่ใหญ่พุ่น ชมด้วยกันนะคะแม่ต้อยบ้านสวนพามา ห่อหมักสีดาเนาะค่ะเนาะ ดกคักดกแหน่เสียวให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มีทุกงาทุกแซงเลย อ้อมต้นเลยเนาะ ต้นนี้เนาะอ้อมเนาะ
อ้อมต้น
อ้อมต้นเลยมีให้
มีทุกงา
เออดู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 พี่น้องจ๋า ดูค่ะดูดู วาดเป็นปุ่มอยู่ทั้งใน ดกบ่ค่ะ แต่เราก็ต้องห่อไว้เนาะค่ะเนาะห่อไว้ เพื่อบ่ให้แมลงมัน ให้แมงเงียงมารบกวน เนาะค่ะเนาะ งามคักมักสีดาปีนสีดาข่อยพาดดูดูดู เมาเบิ่งทางพี่ ไปรอบๆต้นนะคะเพื่อนๆจ้ะ ไปรอบต้น เป็นพันธุ์กรอบๆดอกแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังเนาะค่ะเนาะ รู้แต่ว่าเป็นหมักสีดาใหญ่เพราะว่า บ่รู้ว่าพันธุ์อีหยังบ่แม่นจิมจูเด้อค่ะเด้อไม่ใช่จิมจูนะคะ จิมจูไม่ใช่จิมจูจิมจูต้นปุ่นต้นใหญ่ๆสองต้นอยู่ทางบนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ จิมจูก็ห่อแล้วแต่ยังไม่เสร็จ ดกมากเลย มีทุกรอบๆต้นเลย ดูสิดูสิเพื่อนๆจ้าดูสิ โตแล้วก็มี <laughs> โตก่อนเพื่อนเลย <laughs> ลูกนี้ <laughs> ดกคักดกแน่พุ่น อยู่ข้างในก็มีนะคะ เยอะแยะเลย ชมด้วยกันด้วยค่ะ ละ ละ นี่ปลายหยอดอีกก็มี มื้อนี้อากาศครึ้มเนาะค่ะน้องพี่น้องจ้า เพื่อนเพื่อน ยูทูบ ทุกคนค่ะ ดูค่ะดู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  สีดา ดก ดกมากเลย อืม อืม หลายค่ะหลายมือพามาชมเนาะค่ะเนาะ พามาชมพามา ห่อ ห่อหมักสีดาเนาะค่ะเนาะ ทางนี้จะห่อแล้วเนาะค่ะเนาะกำลังมีคนห่อหมักสีดาอยู่ หมักฝรั่งจ้า พันใหญ่นะคะ เป็นยังไง
ห่อไปเรื่อยๆ
ห่อไป มันเยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะมาก
มันดกมันดกเลย
เยอะมากแต่ยังไม่ลูกใหญ่
ดกมากเลย โห ปีนี้ เป็นปีที่สองของของ ที่ปลูกเนาะค่ะเนาะที่ได้กินเป็นปีที่สอง ปีที่ผ่านมาบ่ดกค่ะ ปีนี้สุดยอดเลยดกมากเลย เนี่ย มึงน้ำกันด้วยค่ะเด้อ ชมด้วยกันนะคะเพื่อนเพื่อน ยูทูบ ที่น่ารักจ้า ดูดูดูเลย ไม่เคยเห็นดกปานนี้ปีกายเป็นงาเดียวเด้ออ้อมเด้อ ปีนี้เป็นรอบๆต้นเลย ต้นใหญ่หน่วยใหญ่ก็โมหมดต้น สงสัยเขาเขาเป็นอายมู เขาจะเป็น
เอามางานนี่
เขาจะเป็นลูกพี่
เอามาเบิ่งอันนี้
ไหนอะ ไหนดู
หกลูก
โอ้ดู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 แซงนี่บันห่อหมดทั้งหกเลยเหรอ
เอาหมดเลย
ห่อไว้เลย เพราะว่าแยกไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวถุงไง เดี๋ยวถุงอันนั้นถุงไง
เออ
อ๋อ
ดกดกมากเลยค่ะ ข้างในก็มีเนาะค่ะเนาะส้มน้ำกันจ้า โอ้โห ใหญ่มากเนี่ยกินตลาดแล้วเฮ้า ใครอยากกินก็เดินมาได้นะคะที่สวนแม่ต้อยบ้านสวนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามเลยนะจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ให้แม่ต้อยบ้านสวนในเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยจ้า วันนี้พามาชมหมักสีดาเนาะค่ะเนาะมาชมหมักฝรั่ง ดูดูค่ะดู ดกมากเลย เพิ่งจะเป็นปีที่สองเนาะค่ะเนาะปีที่สองของที่ปลูกมากเนาะค่ะที่ได้กินค่ะ อืม คนห่อกับมุนเข้าไป ต้นไม่ใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ้าต้นบ่ใหญ่ค่ะ ต้นน้อยๆเตี้ยๆเบิ่งแตะปูห่อหลดเตี้ยๆจ้า อืม ต้นน้อยๆ แต่เต็มไปด้วยลูกดกมากเลย อืม ดู ดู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 กำลังหน่วยงามๆเนาะค่ะเนาะตอกแตก เราก็ต้องห่อไว้เผื่อไม่ให้แมลงวันมารบกวนเขาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ แม่ต้อยขอฝาก ติดตามฝากกดไลค์ให้แม่ต้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าไล่หนาพ่อกันไหมเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ